สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ MESISE นะครับ วันนี้ผมนิติคุณยุทธนันท์จะพา พวกคุณนะครับไปเรียนรู้กับการใช้กล้องกัน หลังจากที่มีมาแล้ว สอง คลิปนะครับ คือ Depth of Field กับการซูม วันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำ กล้องธรรมดาให้มันเคลื่อนที่ไปในที่ที่เราต้องการนะครับ รวมถึงการหมุนกล้องการ ทิวหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ เอาแบบ BASIC ก่อนเราสร้างกล้องขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ที่โหมด Rendering แล้วก็สร้างกล้องขึ้นมา โอเคนะครับ อ่า โอเค มีกล้องแล้ว แต่เราจะเลือกให้มองมุมมองของกล้อง ก็เปิดเป็นสี่จอ แล้วก็พับลงไปหนึ่ง แล้วก็เลือกโหมด Camera นะครับ เดี๋ยวงง ตอนแรกเป็นสี่ใช่ไหมครับ พับมันลงไป นี่คือ Camera ที่เราสร้างขึ้นมา นี่ อ่ะ เราก็เลื่อนมัน สมมติผมอยากจะเริ่มจากข้างนอก อ่ะ เริ่มจากตรงนี้แล้วกัน เริ่มจากข้างในดีกว่า ดูตื่น น่าจะดูตื่นเต้นกว่า แล้วกล้องข้าพเจ้าอยู่ไหนเอ่ย อืม เอากล้องไปไหน เอากล้องอยู่นี่ โอเค ผมจะปรับสัก หนึ่งพันห้าร้อย เฟรมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอตีกรอบ ก็ มาที่ Camera Setting แล้วก็ Resolution Gate นะครับ ขอตั้งให้ดูกึ่งๆกลางๆหน่อย ปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วอันแรกเลยกด S วิ่งเข้ามา หนึ่งร้อย เฟรมนะครับ ผมจะให้ตรงเข้าไป ผมก็ เลื่อนลูกศรนี้นะครับ ในแนวแกน X เลื่อนเข้าไป อ่า เลื่อนเสร็จแล้วปุ๊บ จะให้มันหมุน ณ จุดนี้นะครับ หมุนจุดกึ่งกลางนี้ หมุนก็หยุด หมุนกี่เฟรมดี ขอเลื่อนเข้ามาหน่อย หมุน ยี่สิบ เฟรม อ่า ไปแบบเนิบๆนะครับ ก็โรเตทธรรมดา แบบนี้นิดนึงนะครับ ลองดูผลที่ได้รับ ตรงเข้าไปอีกสักถึงเฟรมที่สองร้อยนะครับ ขอตรงเข้าไป ตรงเข้าไปถึงตรงนี้ เอาเห็นเสา เสานี้นะครับ เสานี้ มันก็ไม่ต้องกด S แล้วเพราะว่าผมกด Auto Key ไว้นะครับ เลื่อนมาสัก สองร้อยยี่สิบ เฟรม เลื่อนหันหน้าเข้าไป ปรับแม่งตรงนี้เลย ลบเก้าสิบ จะได้เด๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็ปรับในตรงนี้ คราวนี้น่าจะเข้าใจแล้วแหละ เนี่ย ลองดูจากกล้องนะครับ กลับมาที่เฟรมที่หนึ่ง ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไม เพราะคำตอบมีคำตอบครับ หนึ่งในการคีย์นี่แหละนะครับ เราควรต้องคีย์ทั้งหมด เมื่อกี้ผมไม่ได้คีย์ทั้งหมด ทำให้การทำงานให้มันพุ่งตรงไปข้างหน้าก่อนแล้วค่อยเลี้ยวเนี่ย มันเกิดปัญหา ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองลบใหม่ มาที่หนึ่งร้อยนะครับ ปัญหาเกิดขึ้นได้ครับ แต่เราต้องใจเย็นๆกับมัน อย่าไปใจร้อนครับ อย่าไปหงุดหงิดอะไรกับมันมาก ผมเลือกเฟรมที่หนึ่งร้อยนะครับ ผมวิ่งมันเข้าไป อีกรอบหนึ่ง นี่วิ่งแค่นี้พอ กด S กลัวไม่ติดลากมันทุกอันแล้วกด S หรือคลิกขวาแล้วกด select key select นะครับ key selected นะครับ แล้วมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกัน แล้วก็หมุนมัน หมุนมันเลย เพราะการใช้ auto key ก็มีข้อเสียครับ คือมันจะคีย์เฉพาะ เฉพาะสิ่งที่มันอยากจะคีย์นะครับ มันไม่ได้คีย์ให้ทั้งหมด มาสไลด์มาสักหนึ่งช่อง auto key ก็คือคีย์เฉพาะสิ่งที่เราขยับ เช่นเราหมุนอย่างเดียว ไม่ได้ขยับแนวแกน x y z อะไรเงี้ย คีย์อื่นมันก็จะไม่ไม่ยอมไม่ยอมคีย์ให้เรา แล้วก็คีย์มัน manual อย่างเงี้ยแหละ เพื่อความแน่นอน ลองดูผลลัพธ์ที่ได้ อ่า โอเค เหมือนหนังเรื่องทรอนนะครับ เป็นวิ่งอยู่ในวงกริด แต่เป็นหนังเรื่องทรอนปีแปดสอง ยังไม่เกิดกันเลยทีเดียว โอเค ผมจะเลื่อนไปต่อ สมมติผมจะเลื่อนให้มันมา เห็นข้างบนแล้ว ยกขึ้นด้วย ซูมลงด้วย อ่า ไม่ใช่ ก้ม ก้มหัวลง อ่า ดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ลากครอบมันให้หมดแล้วกด key selected อย่างนี้ก็ได้ ลองดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ลองดูผลลัพธ์ที่ได้ มา คงจะเข้าใจแล้ว ช้าเร็วปรับ keyframe ได้ เช่นตอนนี้มันเร็วไปช้าไป เราก็ปรับได้นะครับ เช่นตรงนี้ คีย์ที่สองร้อยสี่สิบอาจจะเร็วไป ผมก็ลากครอบแล้วก็เลื่อนมัน ถามว่าวิธีการลากครอบนี้จะทำอย่างไร กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากเมาส์เมาส์ซ้ายนะครับ ลากครอบตัวที่ต้องการจะคีย์ตรงคีย์เนี้ย แล้วก็เลื่อน สมมติ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลองดูผลลัพธ์ที่ได้ มันก็ต้องเร็วขึ้น คราวนี้อยากให้กล้องดูนุ่มนวลขึ้นหน่อย ให้มันดู smooth smooth นะครับ ผมก็จะไปที่ Graph Editor นะครับ Windows แล้วก็เลือก Graph Editor นะครับ ดูกันช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ Windows Animation Editor และ Graph Editor เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้คลิกที่กล้องซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครคลิกกล้องอยู่แล้วนะครับ ก็คลิกที่อื่นก่อน แล้วค่อยกลับมาคลิกที่กล้อง คราวนี้มันจะโชว์แกนต่างๆ แกนคราวนี้เนี่ยมันไม่ smooth เลย ผมจะลากครอบทั้งหมด แล้วก็เลือกเครื่องมืออันนี้นะครับ มันจะการปรับให้เส้นแกนเนี่ย smooth ลองดูผลลัพธ์ที่ได้ เดี๋ยวขอเก็บไปก่อน ครับ กลับมาที่ CAMERA ที่หนึ่ง ลองกด play ใหม่ มันดู smooth ขึ้น แต่เนื่องจากว่ากล้องเราเนี่ยมันเร็ว มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ผมจะเลื่อนมัน ขอเลื่อน keyframe ทั้งหมดเลยนะครับ มดจบที่ห้าร้อยแล้วกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เปลี่ยนเป็นสามร้อย หนึ่งร้อยปรับเป็นสองร้อยห้าสิบ อะไรแบบนี้กะกะเอานะครับ แล้วลองดูผลลัพธ์ที่ได้ เห็นไหมครับ กระดาษเมื่อกี้ออกตัวยังรู้สึกว่ามันค่อยๆ smooth เลย นี่มันไม่มันไม่กระแทกไม่อะไรแล้วนะครับ ก็คือ smooth ขึ้น ก็เป็นการสอนการใช้ จี อี เป็นในตัว ก็อยากได้กับให้มันแบบวิ่งชนแบบตึ้งตึ้งตึ้งแบบกล้องไม่มีความ smooth เลยก็เลือกเป็นอันนี้นะครับ กดปุ๊บนี่แข็งเลย รับที่ได้นี่แข็งเป๊กเลย ลองดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ไม่มี smooth นะครับ น่าจะเทียบกัน น่า น่าจะมองกันเห็นความแตกต่างนะครับ ผมลองเปลี่ยนอันนี้ เลือกแค่นี้ก็ได้นะครับ แค่อันใดอันหนึ่งแล้วกด smooth ก็ได้นะครับ ผมลองเลือกเฉพาะอันนี้ให้เป็น smooth ลองดูผลลัพธ์ที่ได้ โอเค เห็นไหมครับ เวลาจอดของกล้องเนี่ย มันจะมีความ smooth มากกว่า แต่คราวนี้ในบางครั้งบางโอกาสนะครับ มันอาจจะเกิดกล้องผิดพลาดขึ้นมาได้ เพราะว่าบางทีการคีย์ด้วยไอ้พวกนี้เนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมลองคีย์ต่อ ลองคีย์ต่อ ลองตีลังกาแม่งเข้าไปเลย เออ ลองเล่นมุมกล้องเยอะๆหน่อย บางทีเนี่ย ลองดู ผมไม่ได้อยากได้ให้เป็นอย่างเงี้ย ผม ผมอยากให้มันดูไอ้นี่มากกว่า เช่นตรงเนี้ย จะเลื่อนลงมาเป็นอย่างนี้ วันนี้ชนนะครับ ถอยหลังหน่อย โอเค ลองดูผลลัพธ์ที่ได้ อ่า เลื่อนผิดกล้อง ตายและอายเลย เขินเลย อ่า มีการใช้มุมกล้องแบบหนึ่ง กล้องหายไปแล้ว อ๋อ อยู่นี่เอง เล็กเหลือเกิน ก็ลากไปต่อ พอใจยังอ่ะไปที่ หนึ่งพัน เลย ก็ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป วิ่งเข้าไปด้วย ซูมด้วย อย่าลืมนะครับ กด S เป็นการย้ำคีย์ อันนี้ย้ำเกิน ขอ delete ก่อน การใช้นี่ก็ดีนะครับ step back one key step อะไร step forward one key นี่ก็ดีนะครับ กลับมาดูวงนอกทั้งหมดอีกรอบหนึ่ง ตีลังกาไปตีลังกามา บางทีเราอาจจะต้องการมุมแปลกๆนะครับ เนี่ย ตอนเนี้ยมันโหสายหน้าไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ผมไม่ได้อยากได้อย่างนี้เลย อาจจะต้องมีการคีย์ระหว่างกลาง ลองดูผลลัพธ์ที่ได้ ตั้งแต่เริ่มเลย กล้องก็จะแพนไป ทิ้วไปนะครับ เป็นลักษณะมุมกล้องลองช็อต อันนี้กล้องทะลุทะลุพื้นนะครับ ก็เป็น basic basic นะครับ แต่คราวนี้ผมสมมุติ เดี๋ยวขอไม่โชว์ไม่โชว์แสงก่อน อ่ะ สร้างกล้องขึ้นมาอีกหนึ่งตัว อยากจะให้กล้องตัวนี้หมุนรอบนะครับ หมุนรอบๆเลย ไหน มองไม่ออกแล้ว กล้องตัวไหนเป็นหัว อ๋อ หัวอยู่นี่ งั้นเลื่อนไปข้างนู้นนะครับ อยากให้กล้องโชว์เป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับ หมุนรอบตัวเอง หมุนรอบอยากจะโชว์งานนี้ทั้งหมด เดี๋ยวขอเปิดเป็นสองจอ เลือกเป็น CAMERA ที่สอง แล้วก็กะเอา โอเค ก้มหน้ามันลงหน่อย ไกลพอหรือยัง อยากเห็นงานทั้งหมดนะครับ ก็ตีกรอบ เห็นงานทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะสั่งกรุ๊ปมัน กรุ๊ปมันเพื่ออะไร พอกรุ๊ปปุ๊บ จุดศูนย์กลางมันจะย้ายมาอยู่ตรง center pivot เออ ตรง ตรงกลางของ grid เลยนะครับ แค่นี้เอง แล้วผมก็จะคีย์ที่หนึ่ง กด S ใช่ไหมครับ แล้วก็สมมุติมาที่ ห้าร้อยแล้วกัน เดินงานแค่ ห้าร้อย พอ ไม่ใช่ราคา ห้าร้อย บาทนะครับ ห้าร้อย เฟรม เฟรมที่ ห้าร้อย ปุ๊บ กด S ปรับ เอ่อ rotate แกน แกน Y นะครับ นี่คือผมจะหมุนหนึ่งรอบ ก็ปรับเป็น สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือหนึ่งรอบ ธรรมดา ลองดูผลลัพธ์ที่ได้ มันก็จะหมุนหนึ่งรอบ พอดีอันเนี้ยกล้องมันดีแล้ว แต่ว่าตัวโมเดลหรือตัวฉากเนี่ยมันไม่ได้วางกึ่งกลางพอดี ทำให้เราเห็นว่ามันมันบุดๆเบี้ยวๆเอียงๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่โมเดลของเราว่าควรจะวางไว้ตรงกลางจริงๆ นี่ผมไม่ได้วางไว้ตรงกลาง นี่ก็เป็นเทคนิคการหมุนกล้องรอบตัวเองนะครับ เป็นแบบแมทริกเลย อ่า โอเค เราลองเอามาอ่ะ ตอนนี้ก็มีเครื่องมือนะครับที่ใช้ จะมาพูดถึงเครื่องมือที่ใช้ในการถอยหลังมุมกล้อง เช่น ผมเกิดคีย์อย่างนี้ไป เอ้า เขาเป็นมุมกล้องมาอย่างนี้ เปลี่ยนมุม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ย เปลี่ยนไปเปลี่ยนเปลี่ยนมา ปรากฏว่า อ้าว อยากจะกลับไปมุมละ มุมเมื่อกี้ มุมนี้มันไม่ดี ให้กดบอใบไม้นะครับ แล้วก็ลอลิง ลอลิงคือมุมล่าสุดที่เราเป็น บอใบไม้ลอลิงนี่คือไปที่มุมกล้องต่างๆที่เราได้บันทึกค่าไว้นะครับ คือโปรแกรมมันจะบันทึกค่าให้สำเร็จรูปนะครับ ก็บอใบไม้ลอลิง หรือว่าปีกาเปิดปีกาปิดนะครับ ก็เป็นการถอยหลังมุมกล้อง เลื่อนมุมกล้องอะไรก็แล้วแต่ BASIC การใช้กล้องก็พื้นฐานก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนการซูมการอะไรก็น่าก็ไปดูคลิปนั้นๆ คลิปนี้ก็สมควรแก่เหตุแล้วนะครับ น่าจะพอแล้วแหละ อืม ก็อาจจะมีอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการควบคุมกล้อง เช่น ผมจะสร้างกล้องขึ้นมาก่อน แล้วขอมีวัตถุสี่เหลี่ยมหนึ่งอัน วัตถุนี้นะครับ จะวิ่ง เดี๋ยวขอขยายหน่อย วิ่งจากที่หนึ่งนะครับ เฟรมที่หนึ่ง เฟรมที่สองร้อยเนี่ย สองร้อยนะครับ ยกขึ้นสมมติอยู่ตรงนี้ แล้วกล้องนี้เนี่ย ผมเนี่ยอยากจะให้มันคีย์ตาม คือให้ยกทิวขึ้นทิวลงตามนี้นะครับ มีเครื่องมือนี้ครับ show manipulator point เอ่อ manipulation tool นะครับ ก็คลิกปุ๊บ มันจะมีอีกหนึ่งจุดโผล่ขึ้นมาของกล้อง จุดนี้นี่เห็นไหมครับ ลองซูมไปที่กล้องใกล้ๆ มันจะแพน กล้องจะแพนตามจุดจุดนี้นะครับ เหมือนว่าเราต้องการให้กล้องชี้ไปทางไหน หันไปทางไหน ก็จะ มันก็จะง่าย คือว่าเราแค่เลือกจุดนี้ ตอนแรกวัตถุนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ให้ไอ้ point ตัวนี้เนี่ย มันอยู่ตรงนี้ แล้วกด S พอมาที่สองร้อยใช่ไหมครับ กล้องมันต้องมันต้องหันขึ้น ผมก็แค่ยกไอ้นี่ขึ้น อ่า ลองดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ไปที่ CAMERA ที่สามอ๋อ เจ๋งโคตรๆแต่คราวนี้นะครับ เดี๋ยวขอใส่กรอบก่อน มันมันหันไม่ทันอะทำไงดีล่ะ เออ เราต้องขยื่นกล้องนะครับ ขยื่นขย้อนกล้อง เราต้องเลื่อนจุดนี้ให้สูงขึ้นไปอีก ผมแนะนำว่าสมมติเนี่ยกล้องเราต้องการนิ่งๆเลยเหมือนมุมมองจากสายตามนุษย์ ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถสูงขึ้นต่ำลงได้ทันทันทีนะครับ เพราะว่าเรายืนปกติความสูงเราก็ต้องเท่าเดิม ผมแค่ปรับ ตรงนี้หน่อย ครับ ให้มันสมมติอยากให้อยู่กึ่งกลางงานแล้วแค่ปรับพวกนี้ ลองดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ อืม เหมือนจะโหลดขึ้นท้องฟ้าไปแล้วนะครับ ว้าว ก็ขำๆเฮฮากันดี แล้วก็ หรือนะครับ หรืออยากจะควบคุมด้วยวัตถุอื่นๆ เช่นเป็น กล้องนี้ไปติดกับวัตถุอื่นๆ เช่นผมอาจจะมียาน ยานจรวดหนึ่งอันนะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยม ผมสมมุตินะครับ เอาไปทรงกระบอก สร้างผิด สร้างเอง ลืมเองเลยคิดดู โอเค ทรงกระบอกนะครับ ผมเอาทรงกระบอกนี้วางตรงนี้นะครับ สมมตินี่คือ ท่อนอะไรบางอย่าง แล้วกล้อง เดี๋ยวสร้างกล้องใหม่เลยละกัน กดเลือกเป็นสอง สองจอนะครับ แล้วก็เลือก CAMERA ที่สี่ โอเค สมมติผมก็เอากล้องนี้ไป parent กับวัตถุวัตถุนี้ได้นะครับ ด้วยการคลิกที่ กล้อง กดผิดเลย คลิกที่กล้องนะครับ แล้วก็กด กด Shift แล้วก็เลือกวัตถุที่เราต้องการจะให้ parent แล้วกดตัว P ว้าว เห็นไหมครับ เป็นมุม อาจจะติดกับรถแข่งหรืออื่นๆ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้หมด ลองตีกรอบสิ กรอบขึ้นไหม ไม่ขึ้นเหรอ จริงๆมันขึ้นแหละ นั่นแหละช่างมันเถอะ เอาคีย์ผิดที่อีก ตายแล้ว มา keyframe ที่หนึ่ง กด S นะครับ แล้วก็ไปวุฒวิ่งเป็นหนึ่งร้อยเฟรม ขึ้นไป แล้วก็กด S แล้วก็ ที่สองร้อยก็หมุน แม่เหมือนเล่นเนี่ยก็เล่นล่องแก่งอยู่ มันก็เล่นรถไฟเหาะนะครับ ให้บรรยากาศเหมือนว่าเราแบบเคยดูสารคดีพวกฮิโรชิมาไหมครับ ที่เป็นแบบว่ามุมมองจากกล้องที่ติดกับจรวดที่กำลังมาทิ้งที่ฮิโรชิมาอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เจ๋งดี ก็ให้ความรู้สึกที่แบบตื่นเต้นอีกอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ และคราวนี้ เราก็ยังสามารถที่จะนะครับ ขยับกล้องได้อีก เดี๋ยวลองมาดูกัน กล้องเราแปะอยู่เล็กๆตรงนี้นะครับ แปะอยู่ อ่าเดี๋ยวกลับมาที่เฟรมที่หนึ่งเลย นี้ใช่ไหมครับ ลองเลือกดูเป็นสอง สองแบบสองกล้อง ตรงนี้นะครับ เราเองก็ยังสามารถที่จะขยับได้อีก เช่นผมการ เจ็ดสิบ เนี่ย แล้วก็มาที่หนึ่งร้อยเนี่ยให้หมุน แบบแพนซ้ายแพนขวาได้อีกนะครับ เหมือนตัวละครที่กำลังนั่งรถไฟเหาะอยู่ คราวนี้แหละครับ คนทำไอ้คนดูอ้วกแตกเลยครับ <laughs> ลองดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ อืม การหันนะครับ อ๋อ เป็นการทิ้งจรวดไปแล้ว อ๋อ แล้วก็ปัญญาอ่อนดีนะครับ ก็เป็นว่าวันนี้แล้วก็ได้เรียนรู้การใช้กล้องแบบพื้นฐานกันแล้ว หวังว่าคงจะไปใช้ประยุกต์ใช้ในงานได้นะครับ การซูม การทำ Depth of Field ต่างๆ นานา ก็ยังไงนะครับ ติดปัญหาอะไรก็ถามอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยครับ เก็บมาถามผมบ้างบางคำถามนะครับ ผมไม่ได้มีเวลาว่างตอบทุกคำถามสำหรับทุกๆคน บางคำถามที่ง่ายๆก็จะตอบให้ ส่วนบางคำถามที่ยากนั้นก็อาจต้องใช้ระยะเวลานะครับ แล้วก็จะพยายามเร่งทำ tutorial ในการทำ rigging กระดูกให้ สำหรับวันนี้นะครับ ผมนิติคุณยุทธนันท์ขอบคุณที่รับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ได้รับชมรับฟังและนั่ง ฟังผมบ่นอยู่โดยที่ไม่มีสาระอะไรเลย โอเค สวัสดีครับ